สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะรินจะพาทุกคนไปดูรีวิวเต็มๆของ Alphard รุ่นใหม่หรือว่า The New Alphard นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเราได้ทำคลิปย่อยๆ ออกไปเยอะแยะ แต่ก็ยังมีคน inbox เข้ามาคนคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะเห็นเต็มๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ดูให้จบนะคะว่าคันนี้เนี่ยสวยแค่ไหนค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปต้องบอกว่าเขามีความนูนขึ้นมาตรงนี้นะทำให้หน้าดูเต็มมากขึ้นหลายคนจะทักว่าเออ Alphard คันนี้เนี่ยดูใหญ่กว่าคันเก่าหรือเปล่าแต่จริงๆว่ามันใกล้เคียงกันมากคือแทบจะไม่ได้มีไซส์ที่ผิดกันเลยนะคะ แต่1จุดเด่นเลยตรงนี้โลโก้ใหญ่มากนะคะ แล้วตอนนี้โลโก้ข้างหน้าเนี่ยเป็นโลโก้โตโยต้าค่ะทุกคน แล้วก็ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็น LED 3 ดวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะกลืนไปกับกระจังหน้าเลยแบบนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าดู future ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ ถ้าเราเปิดไฟเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเขาจะวิ่งตามแนวของกระจังหน้าเลยก็คือสวยมากๆนะคะ แล้วตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ก็จะมีรูปทรงนะคะที่แตกต่างกันกับรุ่นเก่านะคะ แล้วก็เห็นไหมว่า shape ตรงนี้เนี่ยคือเขาก็ออกแบบมาใหม่เลย ก็คือทั้งกระจังหน้าเนี่ยคือแบบใหม่หมดเลย ยังมี DNA ของความเป็น Alphard อยู่ตรงซี่หน้าตรงนี้นะคะ แต่แค่ว่าไม่เป็นหลุมลึกเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ 1 ข้อแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่านี่คือรุ่นใหม่แน่ๆค่ะ ถัดมานะคะคือล้อค่ะ ล้อเนี่ยก็เป็นลายใหม่ที่ดูคมเข้มมากขึ้น จะเป็นออกแบบเงินด้านๆนิดนึงนะคะ รมดำหน่อยๆ ตัวนี้ถ้าให้พูดถึงแบบนะมันจะออกไปแนวแบบ Lexus เลยทุกคนก็คือดูหรูขึ้นมาเลยนะคะอ่ะถัดมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ว่าโลโก้ Alphard หายไปไหน เขาเอามาเติมไว้ด้านข้างตรงนี้ค่ะทุกคน เพิ่มความคมเข้มทำให้หลายคนคิดว่าเอ๊ะด้านข้างเนี่ยมันยาวขึ้นหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นดีไซน์ที่ดึงสายตานะคะทำให้รู้สึกว่าด้านข้างเนี่ยดูยาวขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็คือจะมีความเรียวตรงนี้ แล้วก็บานหน้าเนี่ยก็คือใหญ่เหมือนเดิมนะคะ สวยมากๆเลย ด้านหลังนะคะที่เห็นความแตกต่างเลยคือเส้นของตัวรถตรงนี้นะคะ มีความโค้งเว้ามามากๆนะ แล้วก็ทำให้ดูมีมิติมากๆนะคะสำหรับด้านหลัง ไฟท้ายก็เปลี่ยนรูปแบบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวคำว่า Alphard เนี่ยก็คือทำให้มันดู modern มากขึ้น จริงๆต้องบอกว่าหลังๆมาเนี่ยโลโก้รถแต่ละคันนะคะ ก็จะมีความเนี่ยเว้นช่องห่างแบบนี้นะ มันคือดีไซน์ที่นิยมใช้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือเป็นตามเทรนด์เนาะไม่ว่าจะเป็นเทรนด์รถฟอนต์ต่างๆนะคะเขาก็อัปเกรดให้มันเท่าๆกัน หรือว่าให้ตามเทรนด์ทันนั่นเอง และนี่นะคะก็คือด้านนอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ กุญแจของคันนี้นะคะก็จะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น push start button เหมือนกัน แต่ว่าตัว push start เนี่ยจะไม่อยู่ด้านบน หากันไม่ยากเลยหาง่ายมากนะคะ นี่เลย สะดวกแก่การ start รถมากไม่ต้องแบบก้มหาด้านล่างนะคะ คันนี้เนี่ยภายในจะมีเปลี่ยนเยอะกว่าด้านนอกนะคะ ด้านนอกจริงก็ว่าเยอะแล้วนะ ก็คือมีความแตกต่างให้เราได้เห็นนะคะ ว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะ นี่จอคันนี้มาใหญ่แบบนี้เลย สวยมากนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลย สวยงาม จริงต้องบอกว่าพวงมาลัยฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่า ดีไซน์ก็จะมีเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ ตัวเกียร์ก็จะมีเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยเหมือนกันนะคะ ความปลอดภัยของคันนี้ก็คือมาเต็มนะคะ Toyota Safety Sense นะคะ มาครบหมดเลย แล้วก็หน้าจอนะคะก็จะคล้ายๆเดิม แต่ว่าจะมีดีไซน์ของตัวกราฟิกข้างหน้าเนี่ยที่เปลี่ยนไปนะคะ ส่วนตรงนี้จะไม่มีซันรูฟแล้วนะคะ จะมีอยู่ที่ด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูที่ด้านหลังกันนะ เราดูที่ด้านหน้าก่อน ตัวนี้ที่เก็บของเปิดได้2ด้านเหมือนเดิมนี่นะคะ แล้วก็จะมีตัว HDMI มีตัวสายชาร์จ มีตัวจุดบุหรี่นะคะ เก็บของได้ก็ลึกอยู่นะ และตรงนี้คือที่วางแก้วนะคะ 2 ที่ ส่วนตัวนี้นะคะ Inner Mirror นะ ก็คือเป็นฟังก์ชันแบบเดิมเห็นไหม ก็คือเปลี่ยนแบบนี้ได้เลย แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือปุ่มตรงนี้นะคะทุกคน สามารถกด setting นะ แล้วก็ setting ความสว่างหรือว่าความมืดลงได้ตรงนี้นะคะ สามารถเซตได้ ตัวเก่าเนี่ยคือจะมีแค่ปุ่มเดียวเลย ตัวนี้ก็คือจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาให้สามารถ setting กระจกตัวนี้ได้ บางคนคิดว่าถ้ามันสว่างเกินไปในช่วงกลางคืน ถ้ามันเป็นจอเราก็สามารถ dim ไฟลงมาให้มันเหมาะกับสายตาเราได้ในช่วงกลางคืนเหมือนกันนะคะ เขาก็คิดมาแล้วมันเป็น detail เล็กๆนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็มีปุ่มนะ จะมีตัว slide shade อันนี้คือจะเป็นปุ่มเฉดของด้านหลังนะคะ สามารถ control ได้จากด้านหน้าเลย แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดประตู เปิดปิดหลังรถนะคะ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆเดิม แล้วก็มีไฟ ซึ่งไฟเขาก็จะเป็นเหมือนแบบไฟ LED เข้ากับตัวเพดานรถเลยนะคะ ก็คือมีความสวยแล้วก็มีความ modern มากขึ้นนะ ไฟตัวนี้กดปุ๊บนะคะ ข้างหลังก็เปิดเหมือนกันนะ แล้วที่เพิ่มขึ้นมาก็คือช่อง USB-C ทุกคน ด้วยความที่ตอนนี้สายชาร์จทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่ USB แล้ว USB ก็ยังมีอยู่ในนี้นะ แต่ด้านหน้านี้นะคะก็คือมี USB-C แล้วก็สายชาร์จเป็น USB-C เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็สามารถต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android ด้วยเหมือนกัน ที่เก็บของด้านหน้าก็คือประมาณเดิมนะ แล้วก็ดีไซน์ของตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน แล้วก็นี่มีที่วางแก้วตรงนี้ด้วย มีทั้งสองฝั่งนะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ มีทั้งสองเลย ก็อำนวยความสะดวกให้ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ ส่วนตัวประตูอีกหนึ่งจุดเลยที่ลินสังเกตนะ ก็คือถ้าปิดอยู่เนี่ยเราจะไม่รู้สึกเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับแผงเดียวกันไปหมดเลย แต่ถ้าเราเปิดประตูเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีการแบบคือมีความเว้าว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนโผล่ออกมา แต่พอปิดปุ๊บมันต่อกับ แอร์ด้านหน้าเลยทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันต่อกันไปเลย ส่วนเบาะนะคะ เบาะด้านหน้านี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเลื่อนได้ ก็คือปรับได้ตามใจชอบเลย แล้วก็จะมี Memory Seat ได้3 seat นะคะ ตรงนี้เลยเซตได้ว่าใครขับวันไหนก็ตามใจคนนั้นนะคะ ส่วนเบาะคนนั่งนะคะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเลื่อนแบบนี้ได้เหมือนกัน เลื่อนได้ทั้งด้านข้างนะคะ ตรงพนักพิงแล้วก็ตรงด้านข้างฝั่งนู้นเลยนะ ของคนขับจะไม่มีนะทุกคนเดี๋ยวใครจะมากดเล่นแล้วอันตรายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเพราะคันนี้เนี่ยจุดอีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือตัว moonroof ด้านหลังนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือด้านหลังนะคะ อย่างที่เป็น Alphard เลยเขาก็จะมีความสะดวกสบาย อันนี้คือไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ยังนั่งสบายเหมือนเดิมนะ เบาะก็คือมีความกว้างและเบาะหัวหมอนมิกกี้เมาส์เนี่ยมันจะไม่เป็นมิกกี้เมาส์แบบเดิมแล้วนะ มันจะมีความแบบดูอลังขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แต่ว่าถามว่าสบายไหมสบายมากนะคะ ก็คือเขาก็ต้องปรับให้เข้ากับคนที่ใช้งานได้มากขึ้นนะคะ ส่วนดีไซน์นะ ดีไซน์ทุกอย่างจะคล้ายเดิมหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะมีเปลี่ยนสีนะคะ จะเป็นมันไม่ใช่สีเงินแล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นสีเงินไม่ก็สีดำนะ ตัวนี้จะออกเป็นรมดำแล้วก็ทองนะคะ ก็คือเป็นที่วางแก้วขนาดเล็กนะ ไม่รู้ว่าวางได้ขนาดไหนบ้างเดี๋ยวเราต้องมา test กันนะคะ ส่วนตัวโต๊ะด้านข้างนะคะ ก็มีดีไซน์ที่แตกต่างออกไปตอนแรกเนี่ยมันจะมีที่วางแก้วเนาะส่วนอันนี้ก็คือเหมือนเป็นโต๊ะเลย แล้วก็แบ่งช่องเอา แล้วก็วางของได้นะคะ เปิดปิดก็คือแบบเดิมค่ะ ส่วนเบาะนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกัน เอนพนักพิงนะคะ หรือว่าเอาที่รองน่องขึ้นเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ทุกคนเนี่ยแบบนี้ แต่ว่าเวลาเลื่อนเบาะเดินหน้าถอยหลังนะคะ ก็ยังเป็น manual อยู่นะคะ ตัวนี้นี่แบบนี้เห็นไหม ตัวนี้เป็น manual นะคะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็มีที่เก็บของ นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นUSB-C เหมือนกันนะคะ สามารถชาร์จแบตได้นะคะ มีแอร์ด้านหลังแยกตรงนี้ แล้วด้านบนนี่ค่ะ คือไฮไลท์ของเรานะ ก็คือโอเคมีแอร์ด้วยนะ แอร์ก็คือออกทางช่องนี้ แล้วก็มีช่องหลังนะคะ แต่ที่ ดินชอบมากในคันนี้ก็คือเฉดนะคะของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น2ด้านมันไม่ใช่ตรงกลางอันเดียวแล้วนะคือใครอยากได้สว่างก็เอาไปเลยใครอยากได้มืดก็ทำไปเลยนะคะนี่นะคะสามารถปิดแยกข้างได้เลยนะมันไม่จำเป็นว่าถ้าปิดแล้วมันจะปิดทั้งสองฝั่งนะคะใครอยากเปิดก็เปิดใครอยากปิดก็ปิดนะแล้วก็เฉดด้านข้างนะคะบังแดดก็เปิดได้ทั้งจากเพดานหรือว่าจากด้านข้างก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือมีให้ทำทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็คันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาคือประตูรถนะคะสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลย เห็นไหมก็คือมีปุ่มที่แบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะแล้วไฟตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันตัวนี้นะคะจะเปิดเป็นตัวไฟ LED ที่อยู่ด้านข้างเห็นไหมแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ เห็นไหมไฟลูกเล่นเขาก็จะมีความคล้ายเดิมแต่เปลี่ยนดีไซน์นะคะส่วนไฟหลักนี่อันนี้ก็คือเปิดได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากเปิดไฟข้างเดียวสามารถที่จะกดปุ่มตัวนี้ได้นะคะเขาจะเปิดข้างเดียวเลย แล้วก็ปรับความสว่างของไฟได้ด้วยนะคะ อันนี้เปิดแยกข้างส่วนตรงกลางเนี่ยเปิดทั้งคันเลยนะคะส่วนการควบคุมแอร์ด้านหลังนะคะก็ยังมีเหมือนกันก็คืออยู่ตรงนี้นะคะสามารถควบคุมแอร์ด้านหลังนะคะจากตรงนี้ได้เลยปรับอุณหภูมิเพิ่มลมนะคะได้เลยแล้วก็ปรับโหมดได้ด้วยให้แอร์ออกข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ยก็คือปรับได้แล้วก็มีตัวนาฬิกาโชว์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็คือเหมือนเราได้จอของด้านหน้ามาอยู่ตรงกลางด้วยนะคะอีกหนึ่งลูกเล่นที่คันนี้เนี่ยจะต้องถูกใจสายแว่นหรือว่าคนที่ลืมนะจริงๆเราก็ใส่แว่นไว้ปกติเนี่ยที่ใส่แว่นจะอยู่แค่ตรงคนขับใช่ไหมอันนี้เขาเอาใจคนนั่งด้วยนะทุกคนตรงคนขับก็มีที่เก็บแว่นแล้วหนึ่งตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งนะสมมติลืมเอาข้างหน้าใส่ติดลงไปด้วยหยิบจากด้านหลังได้เลยจ้ะแล้วก็มีอีกอันนึงข้างหลังนู้นนะก็คือมีที่เก็บแว่น3อันค่ะทุกคนอันนี้ลินทำรีวิวสั้นๆไปแล้วนะให้ดูเลยว่ามันถูกใจจริงๆนะเราเป็นคนที่ชอบใส่แว่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีที่เก็บแว่นเยอะยิ่งดีค่ะไม่ต้องพกกล่องแว่นขึ้นมาเยอะก็คือใส่ไว้ในรถได้เลยแล้วถ้าวันไหนลืมก็เอา spare จากด้านหลังเอานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกแถวหนึ่งสุดท้ายค่ะส่วนอันนี้คือเบาะแถว3นะคะตอนนี้รินเลื่อนเบาะนี้ไปข้างหน้าให้ดู detail ในรถก่อนแล้วเดี๋ยวรินจะไปนั่งฝั่งนี้ให้ดูว่าถ้านั่งจริงๆแล้วเนี่ย space ที่ขาเนี่ยมันจะเหลือแค่ไหนนะตรงนี้ดูกว้างอยู่เนาะซึ่งมันก็ไม่ได้อึดอัดจริงๆนะคะจริงๆต้องบอกว่า Alphard เป็นรถหนึ่งรุ่นที่นั่งเบาะ3แล้วไม่มึนหัวนะคะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็จะเป็น USB-C นะคะมีทั้งสองฝั่งเลย ด้านหลังอย่างที่บอกว่ามีที่เก็บแว่นเพิ่มอีก1อันตรงนี้นะคะสามารถเปิดไฟแยกด้านหลังตรงนี้ได้ด้วยนะจริงๆคือไฟด้านหลังตรงนี้ปรับได้หลายโหมดมากจะเปิดทั้งคันก็ได้เปิดแยกด้านหน้าด้านหลังคือได้หมดเลยนะคะจะได้ไม่ไปรบกวนผู้โดยสารด้านหน้านะคะยิ่งกว่าสายการบินอีกนะเธอแล้วก็แอร์นะคะแอร์ด้านหลังก็จะมีแยกตรงนี้เหมือนกันแต่ปรับได้จากแถว2เท่านั้นเนาะและนี่นะคะก็คือแถวที่3ค่ะแถว3ก็จะมีเฉดเหมือนกันนะแล้วก็สามารถเปิดปิดเองได้แบบนี้เช่นกัน นี่ เป็นออโต้นะคะทุกคนคือไม่ต้องกดค้าง แล้วก็มี seat belt แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะปรับเบาะเอนเบาะได้นะคะ ตัวนี้ถ้าจะปรับเลื่อนมาข้างหน้าก็คือเป็น manual นะ ปรับจากด้านล่างนะคะ ถ้าปรับมาแบบนี้แล้วก็นี่เอนเบาะเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ คือนอนสบายเลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะยังสามารถเอาที่วางแขนลงมาวางได้ด้วย จริงๆมันเป็นเบาะแยก 2 ที่นั่งนะ แต่ว่านั่ง 3 คนก็ได้ เพราะว่าเขามีตัวหัวหมอนเนี้ยมาให้ด้วย แต่ถ้านั่ง 2 คนก็คือสามารถเอาที่วางแขนลงได้นะคะ ถ้านั่ง 3 คนก็ปรับเบาะให้เท่ากันแล้วตรงกลางก็จะนั่งได้เหมือนกัน ซึ่งตรงกลางก็นั่งสบายนะทุกคน เดี๋ยวลินปรับให้ดู ปรับให้เท่ากันแล้วก็นั่ง จริงมันต้องบอกว่า layer เนี่ยอาจจะสูงกว่าด้านข้างนิดเดียว แต่ว่ามีที่พิงศีรษะนะคะ ก็ทำให้นั่งสบายเหมือนกันนะอ่ะตอนนี้เรามานั่งกันแบบนี้ให้ดูเลยว่า อันนี้คือเอนมาเยอะกว่าปกติด้วยนะจริงๆนะถ้านั่งจริงเขาต้องเลื่อนไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ แต่ขณะที่เลื่อนมาเยอะมากให้ข้างหลังมี space น้อยแล้วนะ ขาเราก็ยังมีที่อยู่ลินสูง 166 นะคะ ก็ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่เรายังสามารถยืดขาเข้าไปใต้เบาะได้ เอนเบาะด้านหลังได้อีกนะคะทำให้รู้สึกว่า นั่งสบายมากทุกคน รู้สึกว่ามันไม่อึดอัดเลยนะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้รินมารีวิวให้ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะได้เห็น feeling ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอยากจะเห็นรถคันจริงสามารถเข้ามาดูรถได้ คันนี้จอดอยู่ที่ AMG เหม่งจ๋ายนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาลองนั่งเข้ามาดู แล้วก็สัมผัสรถคันนี้นะคะ ได้ด้วยตัวคุณเองเลยค่ะ แล้วใครนะคะที่อยากจะได้ The New Alphard ไปครอบครองนะคะ ก็รีบจองเลยเพราะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเริ่มปล่อยตามคิวที่จองเอาไว้แล้ว จองเร็วก็ได้เร็วนะคะทุกคน และย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ The New Alphard ต้องรีบเข้ามาจองเลยนะคะ ตอนนี้สต็อกของเรากำลังทยอยเข้ามาแล้ว แล้วก็กำลังจะเริ่มทยอยส่งกันค่ะ ราคาของคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 489 4,890,000 บาทนะคะ แล้วก็อาจจะยังมีสวิงกันอยู่บ้างขึ้นขึ้นลงลงเนาะตามสต็อกที่เราได้กันมา แล้วก็แต่ที่เนี่ยก็อาจจะราคาไม่เท่ากันนะคะ แต่จะบอกเลยว่ารถของเราเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังรอ Vellfire อยู่นะคะ เราก็จะมีสต็อกสีดำเข้ามาเช่นกันค่ะ สามารถเข้ามาจับจองและเป็นเจ้าของทั้ง Alphard และ Vellfire ได้ที่ AMG ค่ะ